กับวิธีการติดตั้งกล่อง QR ด้วยตัวเองนะฮะ ในกล่องนะฮะจะแพ็คไว้ลักษณะนี้นะครับ ให้ขันน็อตตัวเมีย3ตัวนี้ออกนะครับ ขันออกแล้วเก็บน็อตตัวเมียนี้ไว้นะฮะ3ตัวนะครับ แล้วดึงแผ่นสีน้ำเงินออกนะฮะแผ่นสีน้ำเงินเนี่ยเอาไว้ทาบตำแหน่งที่ตัวตู้นะฮะเพื่อยึด ตำแหน่งตัว เพื่อยึดกล่องเนี่ยให้เข้ากับตัวตู้นะฮะ กับค่อยๆร้อยสายไฟออกทางรูตรงกลางนะฮะ กับ เสร็จแล้วเราก็มาหาตำแหน่งที่จะยึดกับตัวตู้นะมันยึดได้2ตำแหน่งนะครับ ที่เหมาะสมนะ หนึ่งก็คือว่าตำแหน่งที่ตัวสล็อตรับเหรียญเพราะตัวรุ่นใหม่เนี่ยมันจะไม่มีตัวสล็อตรับเหรียญแล้วเอาแผ่นนี้ไปทาบนะฮะ กับตำแหน่งที่2นะมันจะสูงขึ้นอีกหน่อยฮะ แล้วก็วัดให้ได้ระนาบนะฮะให้ตรงทาบกับตัวสติกเกอร์แผ่นสีดำเนี่ยกับตำแหน่งด้านบนเอาให้สมมาตรอยู่ตรงกลางนะครับเสร็จแล้วก็เอาปากกาเมจิกมาร์คเสร็จก็ นะฮะเอาตัว สว่าน น็อตหัวสว่านเนี่ยที่อยู่ในกล่องเนี่ยฮะ ใช้ไขควงไฟฟ้าเจาะ3รูนะครับ สี่รูเนี่ยฮะแต่รูร้อยสายไฟมันจะขนาดใหญ่ผมจะให้ตัว ดอกสว่านหัวเจดีไปด้วยนะฮะเจาะขยายรูตรงตำแหน่งนั้นนะฮะ เพื่อให้ร้อยตัวรูสายไฟนะครับ หลังจากที่เราเจาะยึด เจาะรูน็อต ตามแบบเรียบร้อยนะ4จุดนะครับ ตัวกล่องนะฮะ เป็นลักษณะนี้ครับอันดับแรกเราเอาสายไฟเนี้ยสอดเข้าไปที่รูใหญ่ก่อน ค่อยๆลากเข้าไปนะไปสุดนะเสร็จแล้วก็ เสียบเข้าไปในตัวตู้ลักษณะนี้นะฮะเสร็จแล้วเอาน็อตอีก1ตัวนะฮะอยู่ในกล่องนะครับใส่เข้าไปลักษณะนี้ยึดตัวนี้ก่อนนะยึดพอหลวมนะครับ ฮะ เสร็จแล้วก็มายึดน็อตอีก2ตัว เอาให้แค่พอหลวมนะครับยังไม่ต้องแน่นนะฮะ ใส่น็อตตัวเมีย3ตัวให้เรียบร้อยพอหลวมๆนะครับ พอตัวกล่องเนี่ยมันยึดติดแล้วนะฮะเห็นไหมมันจะเอียงขึ้นเอียงลงได้นะครับให้เราเอียงขึ้นนะครับ ตัวบล็อกเบอร์7นี่มีให้ไปนะครับ ขันแค่พอให้ตัวกล่องนี้มันยึดติดกับตัวตู้นะเรามาเริ่มขันตำแหน่งตัวแรกก่อนเลยเนี่ยตำแหน่งที่ชิดเข้าหาตัวนี้นะฮะ ให้ใช้มืออีกข้างหนึ่งเนี่ยเอียงกล่องให้เป็นเอนขึ้นนะฮะ